สบายดีพี่น้อง มาคั่วปลาพี่น้อง ปลาที่เราไปหามานะเพิ่น พ่อค้าเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่ามันตัวน้อย เพิ่นก็เลือกเอาแต่สามโลขึ้นเมื่อ เนี่ยก็สิมาเฮ็ดเฮ็ดแห้งไว้ให้เด็กๆ ได้ตากแห้งพี่น้อง ส่วนนางนางทองเราก็จะเอาไปทอดเนาะทอดกิน ทอดกินตอนแลงพี่น้องเมนูตอนแลง ปลานี่ตากแซ่บเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นๆแซ่บกว่าหมูอีก เพราะมันมันสิออกมันๆเวลาเราทอดเราย่าง ปลาแดดเดียว กับหมูนี่หว่าหมูสู้บ่ได้ดอกเนื้อแซ่บกว่า แต่ปลาอื่นก็บ่แซ่บปานใดแต่ปลานี่ตากแซ่บ ตากเลาะรอดแซ่บ
ไปเอาม่วงดิบ ยายเราเอาม่วง ม่วงไข่มากินมากินในบ้าน มากพอบไดิกินจ้ะ
ใคร
ม่วงไข่เลย กินเบิดก่อนว่าจะไปให้เขากินค่ะ เบิดเลย
เป็นหลอดเป็นหลอด มัดตากแห้ง ตากแห้งจากแดดหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็มาใส่ตู้ไว้ทอดกินมัน
สบายดีป่าลุง
ยาม จะอยู่อยู่สวนเฮ็ดตูบน้อยแล้วพี่น้องสิเฮ็ดแบบเป็นซีนแห้งตากขายนะพี่น้อง แต่เราได้ปลามาหลายตัวก็ตากแห้งเฮ็ดเป็นหลอดเป็นหลอดใส่
มีมีน้ำนะ
ใส่ตอกพี่น้อง
ใส่เลย
เฮ็ดเป็นมัดนี่มัดละสิบพันสิบพัน
ใส่เลย
เจ้าพอได้ขายจ้ะ
มันก็บ่เห็นแล้วผัดโบราณนะ
เนาะอันนี้คือหนังทอดหนังทอดของเวลาทอดมันสิแซ่บเลยเนาะมันสิออกมันๆ
ก็ให้ล่างน้ำนี้
สุดท้ายสิเขาสิมักกินดิบพี่น้องอันนี้หนังทอดไปคั้นส้ม
ตอนนั้นมันเห็น มันบ่ฮู
กินกับ้แจ่ว
ร้านนั้น
ขี้ปลาแซ่บ แต่มื้อนี้เราสิมาทอดกิน
เจ็บเลยเนี่ย มีอยู่นะ
โอ้สามจะอ่านโอน มาพี่พี่หลับมาพี่
ต้องจัดยังไง
เจ็บปากเลยจ้ะ
น้ำ
อันนี้บอก
ซุปแป้งทอดกรอบทอดแซ่บๆ
จับจับโคมมาจับโคมมา
เราก็สิทอดแต่เฉพาะแต่หนังท้องนะกับกระดูกเล็กน้อย
จับเมืองจะดีที่
พอ ก็สิพอกินอยู่พี่น้อง ว่าเราอยู่สามสี่สี่ห้าคนเนาะมื้อนี้เจ๊พลาเพิ่นก็มาแหละ ก็มาแต่งานเฮือธรรมดา พี่น้อง
อืม
เราก็คั่วเรียบร้อยพี่น้องอันนี้เราก็สิเฮ็ด แห้งเนาะพี่น้องเฮ็ดสิ้นหลอด ปลาหลอด
แม่จะบอก
ปลาแดดเดียวส่วนนั้นกระดูกเราก็จะไว้หนึ่งมื้อพี่น้องเอาไว้หมกหมกใส่ใบมะขามอ่อน
ไปหมก สิไปหาแยมบดแดงบ่พี่น้องมาหมก
แหนมแดงมาใส่
หมกใส่ปลานะ
ส่วนนี้เราก็เมนูกับข้าวเราตอนแลงพี่น้องก็เป็นหนังท้องปลาทอดพี่น้อง ปลาเราก็ปลาสองโตก็จนจะเต็มกะมังพี่น้อง เฮ็ดหลอดก็ได้หลายเด้นี่ ได้ให้เด็กๆกินหลายมื้ออยู่พี่น้อง
จากเด็กๆ
เอาก็สิมาหมักปลาเนาะพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
วันนี้เราก็สิหมักตัวทอดก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ใช้แม่น้องตี้เป็นคนหมัก
เอาไว้น้ำคือหลายแท้
ใส่รสมะนาวมีน้ำจังเข้าเนื้อเขานั่น เวลาซาวก็มีน้ำ
เกี่ยว เอาออก
ใส่เลย ใส่ได้ไหม
เอาน้ำออกก่อน
ออกไปใส่เดี๋ยวใส่ถ้วยนะ
โอ้
ก็ได้น้ำล้างปลาก็มีแล้วนะพอละ
ปลามันเปียกเดี๋ยวเจ้าต้องย้านเนาะพวกเขาเขานั่งนะ เนาะพี่น้อง
ใส่ รสดีพี่น้อง
รสดีก็จะเปียกเนาะเป็นก้อนโอ้
ผง
เค็มมาจากเนาะ
ใส่ประมาณ
มีน้ำตาลเขาจะ
ใส่น้ำตาลแมงวันสิพอค่อยบ่ค่อยตอมเนาะ
โอ้ย
หลายคนก็จะ หวาน เฮ็ดไว้ให้เด็กๆทั้งเด็กใหญ่ทั้งเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยก็กินเด็กใหญ่ก็กิน
แล้วมาด้วย
อย่างมาใส่
ใส่ผงนัวเอาบ่วงไว้พอหน่อยลูก
ผงนัว มึงหลาซื้อหยัง เจ้า
เออ
แสบมือครับ
ไปซื้อขนมไป
มาบ่ ก็สิใส่กระเทียมพี่น้องทีนี้มันต้องมีรากผักชีพริกไทยดาพริกไทยเม็ดพี่น้องมันจะหอม อันนี้ครับผมมีเอาใส่อะไรกระเทียม ใส่กระเทียมก็แซ่บ
เจ๊
เกลือบ่ใส่
เนี่ย
เกลือบ่ใส่
ใช่ยัง ข้าวเนาะพี่น้อง
เจ้าก็มักใส่ตู้เย็นไว้ก่อนพี่นะมื้อเช้าเอาสิตาก มักให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อน
พออยู่
ชิมเบิ่ง แกะเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มักกระเทียมหอมๆใส่หัวไชไคร้จะมาหอมนะ ใส่ตะไคร้
มันเป็นไข่กับมืดเลยพี่น้องไม่ได้ไปเอา
ใส่ตะไคร้จะมาหอมครับ จริงๆต้องมีพริกไทยรากผักชีจังหอมตัด แต่ทีนี้ครับก็สิทอด เป้งแป้งเขาเบิดแหละ เอามาใส่แป้งเข้าไป ทอดเนาะหนังท้องปลาเนาะ
กำลังทอดปลานะจ๊ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะสวัสดีครับพี่น้องปลาเสียงน้ำมัน
เสียงปลาทนตกเลย
ทอดปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยได้ปลาใหญ่ช่วงนี้ก็ได้ นะจ๊ะ หากก็ได้มาหอดเทือนพี่น้องเอ้ยก็จะได้ไปอีกแล้ว งานสังคมบ่ไปก็บ่ได้ ทั้งนั้นก็ถิ่มบ่ได้ทั้งนี้ก็ถิ่มบ่ได้โอ้ย
ไม่ได้อะไรอ่ะ
โทษโพบางงาน งานสังคมได้เคยพึ่งพาอาศัยกันพี่น้อง บ่ไปก็บ่ได้ กำลังให้เบาออยมารับเดี๋ยว บ่าวปรีชาเป็นกำลังทอดปลาพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็สิมีทอดปลาแล้วก็ตำบักหุ่งยามแลง บ่แม่นสิเจ็บท้องบ่พักกินตำบักหุ่งยามแลงก่อนนอน
เจ็บบ่
ตาตาดู
บ่าวปรีชาเป็นถือผ้าแทนเมียเลยพี่น้อง
<laughs> สงสัยอยู่ ถือพาแทนเมียอยากกินได้ตำบักหุ่งบ่
อืมไปจะ
บ่เอาได้สองคนนี่ก็เมื่อยเลย
อีโดอีโดดีดาโบดี
สนั่นพันพื้นอยู่
ฮัลโหลโลดีดาโบดี
สองคนนี่ก็พอแล้ว
สองคนนี่ก็เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยยังสิมาเอาเพิ่มอีก
เออ
สองคนนี่ก็หาเงิน
เออ
เออ
บ่ทัน
ว่ะเออ
สนั่นพันพื้นอยู่
นี่เลย
ลาเจ้านอกบ่
ฮะ
เจ้านอกบ่
เอา
เอา
หาเงินได้เป็นแล้วว่าจึงจะเอานอก
<laughs> น้องต้าบอกว่าอยากได้น้องพี่น้องตายเลยบัดนี้ แม่นจะได้เอาคนที่สามบ่
อ๋อพอแล้วพี่
เริ่มสุกแล้วจ้ะพี่น้อง
เอาก็จะเอาคือ
สีเหลืองออร่านะจ๊ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ สีเหลืองค่ะเป็นตาแซ่บพี่น้อง
ปลาเด้อ หนังปลา
หนังปลากรอบๆกินกับตำบักหุ่งยามแลงพี่น้อง หนังปลาหนังทองมันนะแม่มันสิแซ่บมันสิกรอบมันสินิ่มเด้พี่น้อง
แซ่บนอก นอกมันๆนะพี่น้องมันๆแซ่บ
กรอบนอก แม่น กรอบนอกนิ่มในค่ะหนังปลาทอดจ้าหนังทองดิพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนนะคะพี่น้องขามากินนำกันเด้อจ้า
โอ้ย สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีเถื่อหนึ่งพี่น้อง
พี่น้องมาแล้วกินข้าวพี่น้อง
กินข้าวแรงนำกันจ้ะ
น้ำตาลูก
ตำมะฮุ่งทอดปลาเนาะ
ตามมือ
ขวดแข็งๆกันนะครับ
มันแข็งใส่ไม่ปีน
ผมแข้งไม้เป้งไข่ปลาสามอย่างอย่าง
เผ็ดอยู่
เผ็ดบ่น้องตา
อืม ไป
มันเผ็ดเนาะ ชุกไปแห้งแล้ว
คิว
กี่เบอร์ มันแค่คิว
ลงไปไอ กินลงไปไม่จะไอ
หิวบอก
มันคือมันอาย
อืม
มันก็อายแล้วมันแข็ง
มึงกับเพชรบวชเพชร
เออ
เป็นริ้ว
ไอ
อืม
ไอ้เขาบอกกินดอก
ไอ
กินทอดปลา
อืมไออ่ะ
ทอดปลา
อายมันแข็งแบบ
อืม
เอาทอดปลาไปไกลน้องตา
เอาปลาแซ่บ
มันไม่มีกลาง
ไข่ปลากรอบ กรอบกรอบ
เนี่ย
มีกลางเลยลูกเด้อ
จนใหม่
ไม่แม่มากับหมด
อืมมีกะ
ปลาคอย เอากินตัวกินไปเลย
กรอบกรอบจนดำ ใครจะเป็นหนังทอดมันนิ่มข้างในแล้ว
มันกรอบทั้งแป้ง ทั้งแป้ง แซ่บด้วยปลา บางๆตากแห้ง
แซ่บเลย
แซ่บกว่าเนื้อหมูเลยครับ
ปลาคง
แซ่บ
ปลาขาว ปลาคง
อืม
ปลาขาว
นี่
เปิดไปเลย
ปลาขาว
ปลาขาวใหญ่
อืมได้ปลาคงแบบ เอาปลาขาว
มันเศร้าได้ปลายัง
อืม
เป็นเด็กข้างนอกกับลมพัดเย็นเย็นเนาะพี่น้องเสียงลมพัดใบไผ่เสียงซาดซาดอยู่
ขายแล้วผสม
อืม
เจ็ดโล
สามโล
สามโลหอยหาร้อย
อ่า
หืม
ราคาประมาณร้อยนึง
หน่อไม้ต้มเป็นหน่อไม้ขึ้นใหม่นะมันหวานพี่น้อง
เห็นเห็นเงินเห็นเห็นเงินมาตีนหลุดกับหอย
อันนี้กา ด้วย
คอยกินหรอก
เรือหากา อืม
อืม
คอยกินเต็มปาก
เป็นหิวข่าวปะจ๊ะ
คุยตำบักหุ่งใหญ่ใช่ปะ
เพิ่มข่าวเด้อ
กินลูก
เพชรมาทำหง
อืมคุยตำบักหุ่งคำใหญ่
อืม เจ็ดพันเลย อืม อืม
กินแล้วกิน
ลูกชายเขามานอนบ้านก็เห็นลม ลมแห้งๆว่ะเนาะ
คนที่ตกไปแล้ว
ลมแห้งนะจ๊ะ ยันแต่ขยุก
ชิ้นงามปลากรอบค่ะพี่น้องเนาะจะต้องขอ
กรอบแต่มันนิ่มได้
กรอบนอกนิ่มใน
มันน้ำทอดอะไรเนี่ยมันมันอยู่แล้วนะ
นุ่มใน ปลายังกระยาบน้องก็แซ่บแซ่บเป็นหนังทอดพวกปลาเก็บ หนังทอดมันมันแซ่บ
เบื่อตากินปลาสมุน
มาแล้วจ้ากินข้าวแรงกันนะจ้า เงินนี้ผมก็กินข้าวแรงกันตะเวนเนาะพี่เนาะ กิน ทุ่มสองทุ่มกินข้าวแรงเลยมั้ง
แต่มาแต่เวียกมาแต่หาอยู่หากิน
แม่จะเคยจะมาโขกกัน ถ้ากินข้าวแรงพร้อมกันนะ โบ ลม ได้ยินเสียงลมอยู่บ้านเนาะพี่น้อง
เสียงลม
อืมแมงแคงนะจ๊ะ
มันจะยานเด้
มันก็จะอายอาย
อืมหายก็บอกกินแล้วลูก
นะแมงแคงตัวน้อย นะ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 
แบบไปอ่านแค่นะ
อ่ะเวลาเพชรตกเห็นมันแข็ง
อืมได้หลายบ่
ค่ะ หาให้จะอาบน้ำแล้วก็
กูเอามาหลายๆไม่แพงอ่ะ
อาบน้ำแล้วก็เห็นมันแข็งเลย
บ่ถามมาหลายๆจ้ะ ต้องถามมาหลายๆเด้อ
ว่า ไม่อร่อยนะแม่
อืม
อืม
เนี่ย บ่เคยหรอก
คลิปนี้ก็จะได้ฝากบรรยากาศไปทำนี้เนาะพี่น้อง กินข้าวกันที่อิ่มเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะพี่น้อง
โอเคจ้ะพี่น้องขา
ฝาก
นั่ง
สบายแล้วจ้ะพี่น้อง
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ช่องบ่าวปรีชา
บอกดู
ช่องเทพลาช่องออมเอ็มสาวลาวมอต้นพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
บอกปลาลูกดูฝากกดไลค์กดแชร์ บอกได้ไหม
เพราะอะไรกัน ต้อง
ไปสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายด
ป้าป้าลง
ป้าลุงสวัสดีจ้า
ี